สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้มาท่องกามาอยู่ สถานี เอ็ม อาร์ ที ชั้นสาม อาโศกนะท่านผู้ชม เอ็ม อาร์ ที อาโศก อ๋อถูกพาท่านผู้ชมมาเบิ่งนักท่องเที่ยวพระเจ้าขึ้นมาแต่ใต้ดินนะท่านผู้ชม คนนะ ป้าท่านผู้ชม โอ้โหมองนี้แน่นเลยท่านผู้ชม โอ้โห ท่านผู้ชมเลยเยอะจริงๆนักท่องเที่ยว เบิ่งพระเจ้าต่อแถวต่อแถวกันอ่าออกออกไปนะท่านผู้ชม พระเจ้าขึ้นมาตั้งแต่อ่า ใต้ดิน คน ต่อแถวกันเต็มเลยท่านผู้ชมคน หลายแถว ห้าหกแถวท่านผู้ชมเลย ป๊าดโอ้โอ้โหท่านผู้ชมเลย คนนะ เยอะจริงๆคนที่ขึ้นก็ขึ้นคนที่ลงก็ลงนะท่านผู้ชมคนฝรั่งต่างชาติก็หลายหลายบนพระเจ้า ต่อแถวกันเข้าไปท่านผู้ชมคนนะ คน ป๊าด แบบว่าแย่กันเลยท่านผู้ชมเบิ่งจากแถวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกแถวท่านผู้ชมเลย ยืนต่อแถวกันหกแถวต่อไปพุ่น ส่วนที่ลงไปก็หลายหลายต่อแถวกันอ่าเข้าไป โดยที่ลงไปอ่าทางใต้ดินนะครับชม เอ็ม อาร์ ที พุ่นนะป๊าด ฝั่งนั้นก็หลายหลาย มันจะมีอ่าสองทางลงนะท่านผู้ชมทางนี้ก็ทางลงทางนี้ก็ทางลงคือกัน ท่านผู้ชม พุ่นนะ ไปบ่าวทองสิพาท่านผู้ชมอ่าขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่งนะท่านผู้ชมฝั่งนี้ ไป บ่าวทองสิออกด้านหลัง ด้านหลังของอ่า ห้างเทอร์มินอลนะท่านผู้ชม นี่บ่าวทองขึ้นมาด้านบนแล้วท่านผู้ชม ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางออกเหมือนกันนะท่านผู้ชม นี่ โอ้ คนก็หลายหลายท่านผู้ชม แต่ว่าบ่าวทองก็สิมาด้านนี้ท่านผู้ชม บ่าวทองก็สิขึ้นไปทางอ่าสยามสมาคมท่านผู้ชม ขนาดด้านหลังนะท่านผู้ชม คนก็หลายหลายด้านหลัง นี่บ่าวทองก็ออกมาทะลุ ออกมาทะลุด้านหลังท่านผู้ชม ด้านหลังนี่ก็จะเป็นอ่า นี่ ห้างเทอร์มินอลท่านผู้ชมเป็นตัวนี้นี่อยู่ด้านหลัง ไปบ่าวทองสิลองเดินไปตามถนนอโศกท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมเบิ่งนักท่องเที่ยว อยู่ย่านนี้นะท่านผู้ชม ป๊าดโธ่ ย่านนี้ท่านผู้ชมไป ก่อน โอ้โห กรุงเทพ เมืองฟ้ากรุงเทพมหานคร ไฟแสงสีสวยงามศรีวิไลท่านผู้ชม นี่ สวยงามมากท่านผู้ชมเลย ก่อน นักท่องเที่ยวก็หลายหลายท่านผู้ชมเลย คนน่ะป๊าดโธ่ แต่ว่าถนนเส้นนี้บ่ฮู้ว่ามันไปทะลุไสท่านผู้ชมบ่าวทองก็บ่ฮู้คือกันว่า มันจะไปทะลุไสไปฮอดไสนะท่านผู้ชมบ่าวทองสิเดินไปเรื่อยๆนี่แหละ หลงทางบ่น้อท่านผู้ชม คนน่ะ ตึกความสวยงามความอลังการย่านนี้ท่านผู้ชม ป๊าดโธ่ คนน่ะอยู่ด้านใด นักท่องเที่ยวก็หลายหลายท่านผู้ชม
ใครจะขอตังค์กูซื้อลูกชิ้นหน่อย เขาเขาบอกว่า แล้วก็บอกว่า
เอาลองเบิ่งว่าจะไปทะลุไสท่านผู้ชม อ๋อตัวรถก็หลายหลายท่านผู้ชม ลึก อ่าเจริญรุ่งเรืองมากย่านนี้ท่านผู้ชม พู้นน่ะ โอ้โฮ มีแต่ตึกใหญ่ๆตึกสูงๆท่านผู้ชมเอ้ย พู้น ป๊าดโธ่ นี่ส่วนตรงนี้ก็เป็นธนาคารท่านผู้ชม ธนาคารไทยพาณิชย์ ป๊าดโธ่ใหญ่โตมโหฬารมากท่านผู้ชม ป๊าดโธ่ เบิ่งบ่าวทองสิลองเดินไปเรื่อยๆเบิ่งท่านผู้ชมเพราะว่าอยู่ด้านหน้าก็จะเป็นอ่าไฟแดง เป็นแยกไฟแดง ป๊าดโธ่ พู้นน่ะท่านผู้ชมเอ้ยย่านนี้ อ๋อโธ่
ใช่ มันแล้วมันก็จะมี
รถแน่นมากท่านผู้ชมยานนี้ ติดยาวเลยท่านผู้ชม พูดนะ อ๋อโธ่ มันต้องมาฮอด สุขุมวิท ซอยสามท่านผู้ชม อ๋อโทรมองนี่ โคนท่านผู้ชมมาทางนี้ รถติดยาวเลยท่านผู้ชม โคน อ๋อโท
จริงๆน่าไปเล่นกับไอ้นี่มากกว่า
โคน รถติดมากท่านผู้ชม อ๋อตกอยู่ยานนี่ ถนนอโศกท่านผู้ชมเอ้ย ก่อน อ๋อรถหลายแห้งหลายแห้งท่านผู้ชมเบิ่งเอานี่รถ ติดยาวเลยท่านผู้ชม ก่อน อ๋อ ติดยาวตั้งแต่แยกอโศกท่านผู้ชมเลย ก่อน อ๋อโถมองนี่สวยงามมากท่านผู้ชมบรรยากาศดี สุดยอด คุณนะ โอ้โหยานนี่ท่านผู้ชม สุดยอด ตึกเมียตึกใหญ่ตึกสูงท่านผู้ชมสุดยอดจริงๆเมืองไทยโอ้โห เมียตึกใหญ่ตึกสูงท่านผู้ชม ป๊าดโธ่ คุณนะ มาท่องกับมาฮอตซอยนี่ท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมเมื่อสำหรับคลิปนี้นะมาท่องกับศิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แหละมากะฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดติดตามสิ่งที่สำคัญนะท่านผู้ชม บอกกดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังแรงใจได้เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ศิลาเพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ